สวัสดีค่ะทุกๆท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ channel kratibnoi trendytarot นะคะ channel ดีๆที่มีเรื่องไพ่ยิปซีมาฝากนะคะโดยวันนี้นะคะครูก็จะมาอัดคลิปนะคะสำหรับคลิปแก้ปัญหางานด้วยไพ่ยิปซีนะคะแน่นอนว่าเอกสารที่ประกอบในการบรรยายก็จะเป็นไพ่ชุดอีกาทารอตนะคะแล้วก็วันนี้ก็จะเป็นไพ่ ราชาดาบแล้วนะคะถ้าเกิดถามว่าแก้ปัญหางานเวลาเราได้ไพ่ราชาดาบเนี่ยหมายถึงอย่างไรคือมันใช้ได้สองกรณีตรงที่ว่า กรณีแรกเวลาถ้าเกิดว่าเราได้ไพ่ราชาดาบปัญหาที่เกิดขึ้นก็คือว่าเราอาจจะไปหาบุคคลที่มีลักษณะใกล้เคียงกับราชาดาบ ซึ่งจะมีสองแบบบุคคลที่มีลักษณะใกล้เคียงกับราชาดาบก็คือในตำราที่เคยเจอนะคะคือจะเป็นแบบผอมแล้วก็ขาวไปเลย กับอีกแบบนึงนะคะคือแบบจะตัวล่ำๆหน่อยแล้วก็ผิวคล้ำไปเลยคือถ้าเกิดบางคนถามบอกว่าอืมทำไมถึงแบบไม่ระบุสีผิวให้เด็ดขาดคือเป็นเพราะว่าตำรามันให้ต่างกันเลยตำราบางตำราบอกว่า ผิวซีดไปเลยแล้วก็ผิวขาวแบบขาวซีดอะผิวขาวซีดไปเลยหรือไม่ก็ดำไปเลยคือดำนี่ก็จะไม่ถึงขนาดคนผิวสีนะแต่เป็นลักษณะเหมือนคนไทยที่แบบตากแดดมากจนแบบผิวคล้ำมากอะไรเป็นลักษณะแบบนั้นนะคะซึ่งในหน้าไพ่บอกว่าเขาจะรับ รับฟังแล้วก็แก้ไขปัญหาได้เป็นอย่างดีคือในบางคนน่ะจะมีความเข้าใจผิดว่าราชาดาบนั้นน่ะไม่ฉลาดเป็นคนที่แบบใช้ในเรื่องเกี่ยวกับกำลังหรืออะไรอย่างเงี้ยคือบางคนมีความเข้าใจผิดอย่างนี้แต่ในความเป็นจริงแล้วนะคะในตำราเขาจะบอกว่าราชาดาบเนี่ย คือผู้ไพ่กลุ่มดาบนะจะเป็นกลุ่มคนที่ในเรื่องเกี่ยวกับการใช้กฎหมายแล้วก็เรื่องความคิดดังนั้นจะเป็นกลุ่มคนที่ฉลาดนะคะคือแบบ คือบางคนเห็นว่าไพ่ราชาดาบนี่คือดาบเนี่ยเขาหาเงินไม่ได้ก็เลยเข้าใจว่าเออไม่ใช่ว่าหาเงินไม่ได้นะคะคือบางคนบอกว่าราชาดาบเนี่ยหรือพวกกลุ่มดาบเนี่ยหาเงินไม่ได้ไม่ใช่ค่ะเออดาบเนี่ยแสดงถึงความผันผวนแค่นั้นเองว่าได้เงินมาก็ออกไปอารมณ์ว่าเหมือนดวงได้เหมือนดวงแบบ ดวงการเงินเหมือนโดนโจรปล้นอย่างเงี้ยคือแบบได้เงินมาปุ๊บรับซ้ายจ่ายขวาออกไปเลยอะไรอย่างนั้นแต่ในความเป็นจริงแล้วไพ่ราชาดาบเนี่ยถ้าเกิดถามบอกว่าในการแก้ไขปัญหาโดยส่วนใหญ่นะคะให้ไปหาบุคคลที่เป็นลักษณะใกล้เคียงราชาดาบนะคะลักษณะ character แบบนั้นซึ่งในความเป็นจริงแล้วเขาจะเป็นผู้รับฟังที่ดีและเขาก็จะมี connection ที่ดีอาจจะรู้ว่าจะต้องแก้ไขปัญหายังไงให้เรานะคะรับความช่วยเหลือ แล้วก็บางทีเขาก็จะมี connection ด้วยคือหมายถึงแบบอาจจะมีคนกลางซึ่งช่วยพูดช่วยนอกจากตัวเขาว่าให้คำแนะนำปรึกษาแล้วเขาอาจจะมี connection ซึ่งแบบอาจจะช่วยให้เรื่องเราจบลงได้ด้วยดีอีกในกรณีหนึ่งนะคะไพ่ราชาดาบเนี่ยหมายถึงว่า เราอาจจะต้องทน คือเรียกง่ายๆต้องใช้ความอดทนนิดนึงในการแก้ไขปัญหาไปเรื่อยๆ คือตำราเขาบอกว่ามันน่าจะจบในระยะเวลาไม่เกินหนึ่งเดือน หรืออีกรูปแบบหนึ่งนะคะ ด้วยความที่มันเป็นไพ่ธาตุลมนะ เราก็ดูว่าของเรานี่มันเดือนอะไรใช่ไหมคะ เราดูว่าเอออย่างเช่น ถ้าสมมุติว่าเราเกิดเหตุการณ์ตอนธันวาอย่างเงี้ย ธันวามันเป็นธาตุไฟใช่ไหมคะ ก็มกรากุมภาไม่เดือนกุมไม่เกินเดือนกุมภาก็น่าจะจบ คือดังนั้นโดยเฉลี่ยตำราเขาเคยพูดว่าไม่เกินเดือนหนึ่ง แต่ครูจะเอากันเหนียวว่าให้ไปชนกับธาตุลมนะคะ ซึ่งก็คือหมายถึงว่าเราเกิดเกิดเหตุการณ์เดือนไหน ก็คือให้ดูว่าเหตุการณ์เหตุการณ์มันน่าจะจบได้ในระยะเวลาที่ไม่เกินธาตุลมเหมือนกัน ก็อย่างเช่นว่าถ้าเราอยู่ใกล้ๆเดือนกุมภาก็เออไม่เกินเดือนกุมภาก็จะจบ ดังนั้นมันก็จะมีเดือนกุมภาเดือนมิถุนาแล้วก็เดือนกันยายนใช่ไหมคะ คือดังนั้น เอ๊ะ เอ้าไม่ใช่ตุลา ก็จะมีกุมภามิถุนาแล้วก็ตุลานะคะ คือดังนั้นหมายถึงว่าเราดูว่าเดือนที่เกิดเรื่องมันใกล้เดือนไหน มัน มันก็น่าจะไม่เกินเดือนที่เป็นธาตุลมนั้นๆ ก็น่าจะจบ แต่ในความเป็นจริงแล้วตำราเขาบอกว่าไม่เกินเดือน โดยส่วนใหญ่มันหมายถึงว่าเหตุการณ์น่ะ มันอาจจะจบในลักษณะตรงที่ว่ารูปแบบไม่น่าอภิรมย์เท่าไหร่นักหรอก แต่ว่ามันก็จะจบเบ็ดเสร็จเด็ดขาดแล้วเราก็ไปเริ่มต้นใหม่ สามารถปรึกษาคนลักษณะใกล้เคียงกับราชาดาบได้ก็น่าจะช่วยให้สถานการณ์เรื่องราวเนี่ยมันคลี่คลายได้ อีกกรณีหนึ่งถ้าเกิดว่าตรงที่ว่ามันเป็นราชาดาบแล้วมันหัวกลับนะคะ ตรงนี้ถ้าเกิดว่าราชาดาบมันเป็นหัวกลับเนี่ยต้องบอกว่ามันแก้ไขปัญหาอะไรไม่ค่อยได้ เป็นเพราะว่าบางทีมันไม่ใช่ปัญหาของเราด้วย แต่ว่า คนนะมีลักษณะการพาลหรือการโทษก็โยนปัญหานั้นมาให้เรา ดังนั้นต้องบอกไว้เลยนะคะ ว่าถ้าเกิดว่าเป็นราชาดาบหัวกลับเนี่ย เออบางทีไม่ต้องไปแก้ไขอะไรปัญหาอะไรซะด้วยซ้ำไป เป็นเพราะมันไม่ใช่ปัญหาของเรา เออเคยเจอน้องคนนึงแบบกำลังนั่งๆอยู่เจ้านายอารมณ์เสียมาอยู่ดีๆก็มาด่าใส่ใหญ่เลยนะ เสร็จแล้วก็อารมณ์ดีแล้วเขาก็ไปไอ้น้องคนนี้ก็เหวอเลย <laughs> ดังนั้นเนี่ยต้องบอกว่าถ้าเกิดราชาดาบหัวกลับเนี่ยบางทีมัน บางทีมันไม่ใช่ปัญหาของเราแต่เขามาพานอะไรอย่างเงี้ยเราได้รับผลกระทบจากการทำงานแย่ๆของคนอื่น ดังนั้นมันก็จะมีแค่ว่า เราก็อาจจะบอกเขาว่าโอเคงานอยู่ผิดพลาดตรงนี้นะแต่ว่าเราไม่ต้องเข้าไปรับผิดชอบไม่ต้องเข้าไปแก้ไขแล้วก็จัดการอะไรนะคะเอาละค่ะวันนี้ก็จบแล้วนะคะสำหรับแก้ปัญหางานด้วยไพ่ยิปซีกับไพ่ราชาดาบนะคะก็หวังว่าคงได้ความรู้กันไปน้องคนที่มาสอบถามแบบอยากให้ลงต่อตอนนี้ลงต่อให้แล้วนะคะเป็นเพราะว่าตอนนั้นตอบน้องไปที่ Official ว่าครูไปหนองคายไปช่วยเรื่องน้ำท่วมนะคะตอนนี้กลับมาแล้วเริ่มฟื้นตัวก็มาอัดให้ต่อนะคะก็ขอขอบคุณที่ติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้ครูด้วยนะคะจริงๆต้องบอกว่าขอขอบคุณสมาชิกทุกท่านแล้วก็ทุกท่านที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็ขอบคุณนักเรียนทุกคนที่มาสมัครเรียนนะคะก็ต้องบอกว่าครูก็อยู่ได้เพราะทุกคนเนี่ยแหละค่ะก็ต้องขอขอบคุณมากนะคะสวัสดีค่ะ